สวัสดีค่ะ วันนี้จะส่งตู้ฟัก ขนาด 147 ฟอง ของพี่อาร์ตจังหวัดสระแก้ว ค่ะแล้วก็อีกใบเป็น ตู้ฟักขนาด 98 ฟอง ฟักไข่ไก่งวง ของคุณเสงี่ยมจังหวัดพะเยานะคะ รุ่นนี้ 3 ชั้น รุ่นนี้ฟักไข่ไก่ได้ 147 ฟอง ฟักไข่เป็ดได้ 90 ฟอง ฟักไข่ห่านได้ 45 ฟอง ฟักไข่นกกระทาได้ 330 ฟอง ใบนี้ 2 ชั้น ใบนี้ฟักไข่ไก่ได้ 98 ฟอง ฟักไข่เป็ดได้ 60 ฟอง ฟักไข่ ห่านได้ 10 10 10 15 2 ชั้นก็ 30 ฟอง นกกระทาได้ 220 ฟองนะคะ มีถาดเกิด หนึ่งชั้น แต่ละรุ่นนะคะ รุ่นนี้ใช้เครื่องควบคุม ZL7801A มีไฟแสงสว่างในตัวนะคะ ตัวนี้เป็นสวิตช์กลับไข่ไว้ control เวลาเราจะใส่ไข่นะคะ นี่ แล้วก็เป็นระบบพ่นหมอกอัตโนมัตินะคะ กลับไข่ก็กลับไข่อัตโนมัตินะคะ เป็นมอเตอร์ก้อนใหญ่นะคะ limit ใหญ่ ตรงนี้เป็นถาดเกิดนะคะ สามารถดึงออกมาได้เวลาเรา ลูกไก่ เกิดนะคะ ด้านล่าง สามารถใส่ถาดน้ำได้นะคะ เวลาชุดพ่นหมอกเรา มีการเสียหายเราก็ใส่ถาดน้ำเพื่อช่วยความชื้นใน เวลาที่ รออะไหล่เนาะแต่ว่าตู้ก็รับประกันอยู่แล้วนะคะ1 ปีเต็มเนาะ ตอนนี้ พ่นหมอกกำลังทำงานนะคะ ความชื้น ไม่ถึงค่าที่เราตั้งไว้นะคะ ด้านหน้าเป็นกระจกนะคะ มองเห็นภายใน ได้ชัดเจน ค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรค่ะ ฝากด้วยค่ะ